ครับปรากฏว่าพี่น้องประชาชนนะฮะชาวอุดรครับกับชาวอุบลนะครับ ก็ได้มาร้องเพจผมนะครับ ในนามเพจจ่าคิงแตงทิมสะพานใหม่นะครับ ให้ขอความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยครับ ก็ผมถามสาเหตุน้องๆบอกว่ามี ชื่ออะไรนะ ชื่อเล่นอะ
อ้อนค่ะ
ชื่อน้องอ้นนะฮะได้หลอกผู้เสียหายไปประเทศเกาหลีครับ ก็ปรากฏว่าให้ไปเก็บสาลี่ครับสาลี่กับแอปเปิลแล้วก็มะเขือเทศครับ ก็เก็บ คนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทครับ ก็เป็นตัวแทนประมาณมาวันนี้ประมาณ 4-5 คนครับ ก็ที่เหลือน่าจะประมาณที่ยังไม่ได้มาก็ประมาณ 10-20 คนครับ ตอนนี้ก็มูลค่าที่ว่าได้ไปก็ประมาณ400,000 บาทครับ คาดว่าถ้าสื่อมวลชนหรือนักสื่อข่าวออกไปแล้วเนี่ยคิดว่าผู้เสียหายจะเดินทางมาแจ้งความที่ กองปราบปรามครับ ก็ตอนนี้น้องๆเนี่ยก็มาขอความเป็นธรรมกับผู้บัญชาการสอบสวนกลางครับ เพราะตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ย คิดว่าน่าจะหลบหนีน้องๆบอกว่าหลบหนีอยู่ที่บางนาครับ
จากเริ่มต้นนะคะเขาก็มีการ จากเริ่มต้นก็แนะนำให้เราไปทำงานที่เกาหลีใต้นะคะโดยเรียกเก็บเงินตอนแรกก็คือ15,000 บาทแล้วก็บอกว่าจะได้ไปทำงานแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าให้ไปแบบถูกกฎหมายแล้วเขาจะสามารถทำวีซ่าให้ได้อะไรอย่างเงี้ยโดยเรียกเก็บเงินเพิ่มรวมทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ93,000 บาทนะคะแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็มีการนัดว่าจะได้ไปทำงานมีการออกตั๋วเครื่องบินให้ แล้วก็เลื่อนมาโดยตลอดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงตอนนี้ แล้วเราก็มีการขอเงินคืน ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ยกเลิกการเดินทาง แต่ว่าเขาก็บอกว่าจะคืนเงินแล้วก็บ่ายเบี่ยงจนถึงตอนนี้ค่ะ ไม่คืนเงิน
ไปเจอเขาได้ยังไง
มีคนในหมู่บ้านค่ะเคยไปพร้อมกันกับเขาแล้วก็เหมือนกับแนะนำต่อ
เซตนั้นเขาได้ไปไหม
ๆไปค่ะ
แล้วได้ไปทำงานกลับมา
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่
แล้วของเราคือ เราได้พูดคุยกับเขาเขาบ่ายเบี่ยงว่ายังไงบ้าง
ประมาณว่าจะได้ไปทำงานนะมีการออกตั๋วเครื่องบินให้เราเห็นเป็นหลักฐานเรียบร้อยอะค่ะพี่แต่พอถึงวันเราเตรียมแพ็คกระเป๋าจะเดินทางพอถึงวันแล้วก็บอกว่า ใบเชิญยังไม่มานะอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยไม่ได้บินก็เลื่อนการบินมาเรื่อยๆจนถึงตอนเนี้ยค่ะ
เขาบอกไหมว่าเขาเป็นการโคกับหน่วยงานไหนยังไง
เขาบอกว่าเขาทำผ่านเอเจนซี่ที่อยู่ทางเกาหลีใต้ค่ะ
เราได้คุยกับคนที่เคยไปก่อนหน้านี้ไหม
เคยคุยเฉพาะช่วงแรกค่ะพักหลังๆก็คือไม่ได้ติดต่อค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างเคยไป
เขาก็บอกว่าเขาก็ได้ทำงานปกติก็คือไปเป็นผีน้อยเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยค่ะค่ะไม่ได้ไปถูกต้องตามกฎหมาย
คือไปได้ไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายไหมหรือว่าไป
ไม่ไม่ค่ะ ไปในนามนักท่องเที่ยวแล้วก็ไปทำงาน
อ๋อคือแปลว่าไปเป็นแบบผีน้อยอย่างนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเขาโฆษณากับเราตอนแรกเขาโฆษณาว่าไปทำงานถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าไปเป็นผีน้อยแบบ
เริ่มแรกนะคะ ต้นเริ่มแรกนั้นไปในนามนักท่องเที่ยวค่ะแต่ว่าพอเดือนพฤศจิกายนเขาบอกว่าไปในนามนักท่องเที่ยวมันเสี่ยงต่อการติดตมติดตม ก็เลยแนะนำบอกว่าเขาจะมีสามีเป็นชาวเกาหลีแล้วก็บอกว่าจะสามารถการันตีให้เราเข้าไปใน เกาหลีใต้ได้แล้วก็แนะนำให้เราทำวีซ่าเป็นวีซ่า F6 นะคะซึ่งเราก็ไม่มีความรู้ว่าวีซ่า F6 เนี่ยมันต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างซึ่งเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลแล้ว แต่เขาก็มีข้อมูลมาย้อนแย้งเราตลอดว่า มันต้องทำอย่างนี้นะเราทำให้คุณถูกต้องแล้วผ่านเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเรายอมเสียเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้ไปถูกงานทำงานถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะพี่ ค่ะ
แล้วมีคนที่ไปทำงานกับเครือข่ายของเราเนี่ยประมาณสักกี่คนในเซตเนี้ยที่จะต้องไปทำงาน
ในเซตนี้ที่เรารวมกันทั้งหมด7คนนะคะ ค่ะแต่ว่าถอนตัวไปแล้ว2คนค่ะ
มีคนอื่นๆไหมฮะ
มีค่ะแต่ว่าเราไม่รู้จักกันค่ะ ค่ะ คือเขาจะหาเครือข่ายแบบหลายกลุ่มแยกๆแบบรวมๆกันนะคะแต่ว่ากลุ่มที่เขาบอกว่าจะได้ไปด้วยกันกับเราเนี่ยคือนายจ้างคนนี้ต้องการ6คนเราก็จะรวมตัวกัน6คนอย่างเงี้ยค่ะ
ของคุณพี่อยู่ที่ย่านไหนในพื้นที่ไหนที่เขาไปชักชวนเรา
อุบลค่ะ ค่ะ
พื้นที่อำเภอตำบล
เดชอุดมค่ะ
โดดที่เดชอุดม
ค่ะ
แปลว่าทั้งเดชอุดมเนี่ยโดนเขาไป เชิญชวนไปว่ามาหมดเลย
ในละแวกนั้นค่ะในละแวกหมู่บ้านในตำบลนั้นใช่ค่ะ
ได้ลองเช็คประวัติเขาย้อนกลับไปไหมว่าเขามีประวัติเป็นยังไงบ้าง
เท่าที่ดูใน Facebook นะคะก็จะมีการโฆษณาเชิญชวนไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเช็คได้ใน Facebook ของเขา ค่ะ
แล้ว เราได้ลองสอบถามกับทางของหน่วยงานราชการไทยไหมว่าการไปทัวร์อย่างเงี้ย ว่าเข้าข่ายหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้ไปถามที่กรมแรงงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะถามที่กรมแรงงานแล้วค่ะ
เขาบอกว่าไงคะ
ที่กรมแรงงานบอกว่าต้องสอบไปอะค่ะแต่ในกรณีนี้ที่เราไว้ใจเขาเพราะเขาบอกว่าจะมีสามีชาวเกาหลีใต้คอยการันตีให้เราเข้าประเทศได้ค่ะ สามารถยื่นวีซ่าให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เท่ากับว่าทุกคนต้องเสียเงินคนละประมาณสัก93,000โดยประมาณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เท่าๆกันเลย
มาแล้วแต่บางคนค่ะใช่ค่ะ
มากสุดประมาณเท่าไหร่ครับ
ของเล็กอยู่ที่90,000ค่ะ93,000
90,000ที่โอนเรียบร้อยงวดเดียว
โอนเรียบร้อยค่ะ
โอนเรียบร้อยให้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราได้ตามไปดูไหมที่บางนาเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็น
อืม
เขาปกปิดค่ะเหมือนกับพอเราจะไปปุ๊บเขาก็บอกว่ายุ่งมีเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้
รู้ไหม
ประมาณนั้นค่ะแต่เขาจะเป็นคนเดินทางมาหาเรา ค่ะ
ได้เคยเข้าไปดูในโปรไฟล์ไหมว่าเขาไปเกาหลีจริงไหมหรือว่าเขามีสามีเป็นชาวเกาหลีจริงไหมเลย
เหมือนกับเขาจะทำงานเป็นทอดๆอะค่ะคนที่ติดต่อเราตลอดอะจะเป็นคนไทยมีสามีเป็นชาวไทย ค่ะที่ให้คำปรึกษาเราตลอด ค่ะก็คือคนชื่ออ้อนเนี่ยค่ะ ค่ะส่วนอีกคนนึงที่ว่ามีสามีเป็นชาวเกาหลีใต้เนี่ยเราไม่สามารถ
อ่า
เข้าไปถึงเขาได้แต่ว่าเขาจะส่งข้อความมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เหมือนกับคนนี้นี่ถือว่าเป็นต้นขั้วเลยไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเงินที่โอนเราโอนไปให้ใคร
โอนให้คนนี้ค่ะ
วันนี้อยากให้ทางบชก.ช่วยอะไรเราบ้าง
ให้
อ่า
ให้ช่วยความเป็นธรรม
ใช่ค่ะ
ให้จับได้โดยเร็ว
ให้จับกุมเขามาดำเนินคดีอย่างรวดเร็วใช่ค่ะเพราะว่ามีคนถูกหลอกน่าจะอีกเยอะอะค่ะที่ว่ามี
ตามกฎหมายนะ
แล้วตอนนี้เราเดือดร้อนกันยังไงบ้างเงิน
ก็คือเงินที่เราไปนำมาเนี่ยค่ะเราก็กู้หนี้ยืมสินมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังตกงานอยู่ยังหางานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องการเงิน มาใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพถ่ายที่เรามาที่เป็นของใครอ่ะ
อ่ะน้องพูด
โชว์อยู่สองรูปเนี่ยข้างหน้าเนี่ยรูปใครเป็นรูปใคร
รูปใครรูปใครฮะที่โชว์รูปใครครับ
อ๋อ นี่คือรูปคนที่โกงเงินไป
อ๋อรูปคนที่โกงเงินไปครับ
ชื่ออ้อนนะ
เคยเจอตัวเขาไหม
เคยเจอตัวเขาไหมฮะ
เคยเจอค่ะ
เคยเจอนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ตัวเขาหน้าตาอย่างนี้เลยนะ
หน้าตาแบบไหนฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแบบนี้เลย ไม่มีค่ะแต่ว่าจะมีรูปของเขาที่ว่า นำคนไปส่งขึ้นสนามบินนะแบบดำเนินงานให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเหมือนรูปการทำงานของเขาในแต่ละวันค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่จะมาเนี่ยเราได้ทักไปบอกเขาไหมว่าเราจะมาที่นี่
ทักค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่า เขาไม่อะไรก็แล้วแต่ตามสบายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
ก็ยังติดต่อได้อยู่
ติดต่อได้ค่ะ
อ่า
แต่ที่
เดี๋ยวผมจะบอกฝากอะไรหน่อยครับ
เตือนหน่อยเตือนหน่อยใครอยากไปทำงานต่างประเทศทำไง
ครับ อย่างนี้นะฮะก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเนี่ยมีเคสน้องเนี่ยที่ว่าถูกหลอกนะฮะแล้วปรากฏว่า ไม่ได้ไปครับก็ผมฝากว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะ ผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากหารายได้พิเศษเลี้ยงครอบครัวต่างจังหวัดหรือทั่วประเทศนะครับก็ยังไงผมขอฝากเนี่ยให้พูดง่ายให้ติดตามมากรมแรงงานดีกว่าฮะหรือไปสอบหรือเจ้าหน้าที่กรมแรงงานเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเราไปติดต่อเนี่ยว่าจะไปประเทศไหนยังไงอะไรเนี่ยฮะขบวนการของกรมแรงงานเนี่ยเขาจะมีหมายเลขรับหมายเลขออดแล้วก็มีการปั๊มนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อทางไลน์ทาง Facebook เพราะว่าถ้าหลงเชื่อจะตกเป็นเหยื่อของชาวอุดรกับอุบลนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนก็ถ้าจะไปต่างประเทศก็ติดต่อกรมแรงงานต่อไปครับ
อะไรหรอกลูกไปแล้วก็ไปดูอยู่แล้ว
ครับเดี๋ยวหลังก็จะพาน้องขึ้นไปแจ้งความครับที่พนักงาน ครับ ขึ้นไปข้างในนะครับครับครับ